สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ ช่องหวยลาวเนาะทุกทุกท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้เนาะก็งวดที่แล้วนะครับไม่ได้ลงให้ไปเนาะนะครับ ก็หวยลาวนะครับออก ออกตัวใดนะจำไม่ได้แล้วนะครับอ่ะนะครับงวดที่แล้วไม่ได้ลงให้นะครับ แล้วก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ถึงลงไปยังไงก็ไม่เข้าอยู่ดีนะครับอ่ะนะครับ หวังว่าเดือนใหม่เดือนเมษายนนี้นะครับ สูตรจะกลับเข้ามาเฮงมาปังเหมือนเดิมเนาะนะครับ เดือน มีนานี่รู้สึกว่าเข้านับงวดได้เลยนะครับ เข้าไม่กี่งวดเองน้อยมากนะครับ งวดหรือสองงวดนี่แหละทั้งเดือนนะครับเนาะนั่นเลยครับเนาะสูตรมันมีช่วงที่มันเข้ามันหลุดปะปนกันไปนะครับ ช่วงที่หลุดยังไงก็นะครับ ก็ต้องขอบคุณเนาะกำลังใจนะครับที่ส่งมาให้นะครับเนาะไม่มีทุกท่านก็จะไม่มีนะครับ แต่ละช่องทางในวันนี้นะครับยังไงก็ต้องขอบคุณเนาะสำหรับในการติดตามทุกๆช่องทางกันเลย ไม่ว่าจะเป็นฮานอยหวยลาว หรือจะเป็นในหวยไทยนะครับหวยไทยก็พลาดไปเหมือนกันนะครับเนาะออกแบบนี้นะครับเนาะย่อมแล้วนะครับเนาะอ่ะนะครับเราก็มาลุ้นกันใหม่สำหรับในหวยลาวพัฒนานะครับ ใครที่เข้ามาแล้วเนาะก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ใครที่กดอยู่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับในคลิปนี้ขอคนละไลค์นะครับ ก็พูดคุยทักทายคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ใครอยากจะถามอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามา หรือใครอยากจะได้สูตรหวยลาวก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ก็หวยลาวในวันที่สี่ เมษายนนี้เออนะครับมันไม่เห็นตัวนี้ สี่เมษายนนะครับ อ๋อ อ่านะครับสี่เมษายนนี้นะครับสำหรับในเลขเด่นนะครับ เลขเด่นเลขวิ่งเด่นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นในสูตรใหม่เหมือนกันนะครับเนาะซึ่งผมจะจับค้าๆกันไปนะครับ ก็ให้ไปในที่ในนะครับสามแล้วก็จะเป็นสี่ สาม สี่ เก้า นี่แหละนะครับในเลขเด่น แต่ถ้าถามผมเนาะผมชอบเลขไหนนะครับ ในงวดนี้นะครับ ก็ ต้องชอบไปในที่ในเด่นสาม เด่นสามวิ่งสามรูดสามเนาะใครสายรูดสายวิ่งเนี่ยครับก็ปกติก็เน้นไม่ค่อยถูกหรอกนะครับเนาะมีในนี้แหละใช่ไหมครับไม่สามก็สี่ไม่สี่ก็เก้านี่แหละไม่เก้าก็เป็นสามนี่แหละนะในสามตัวนี้แหละนะครับยังไงก็ขอให้มาแล้วกันนะครับ ในสูตร พอคำนวณย้อนหลังไปนี่เข้านะครับ พอลงให้จริงๆนี่ว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับเนาะมาดูกัน นั่นแหละครับเนาะสำหรับในตัวเด่นนะครับใครชอบก็นำไปจับกัน ต่อไปก็จะเป็นในจับคู่เนาะในแปดคู่ นะครับเดี๋ยวจะมาเน้นให้อีกทีหกคู่นะครับท้ายๆเนาะ ก็จนวันนี้นะครับก็คือในที่ในสามแปด สามหก สามศูนย์ แล้วก็เก้าสองนะครับ นี่แหละสำหรับในสี่คู่แรกก็ขอให้โชคดีนะครับก็หวังว่าจะมีชุดที่สมาชิกนะครับถูกใจชอบใจกันเนาะสำหรับในเลขชุดนี้ ส่วนอีกในสี่คู่เนาะ สี่คู่นะครับก็เป็นในที่ในสี่แปด สี่หก เก้าสามแล้วก็ เก้าสี่นะครับ นี่แหละนะครับเราครบในแปดคู่ใครทุนน้อยก็จับแค่ในแปดคู่ใครทุนเยอะนะครับก็ลองติดตัวกันไว้ด้วยเนาะ ซึ่งตัวกันวันนี้ก็ให้ไปสองตัวเหมือนเดิม กันก็จะเป็นในที่ในสองศูนย์เนาะหนึ่งศูนย์เนี่ย เพื่อสีน้ำกลหวยไทยมาออกนะครับ สองศูนย์หนึ่งศูนย์เนาะสำหรับในตัวกันก็นำไปจับเนาะ ส่วนในสามตัวล่ะนะครับ สามตัวในวินวันวันนี้นะครับให้ไปในที่ในศูนย์ เก้าสี่ ศูนย์สี่หก แล้วก็จะเป็นในที่ใน ศูนย์สามแปดเนาะ อ่ะนะครับยังไงก็ขอให้แตกสองตัวหรือสามตัวก็ได้นะครับเนาะสำหรับใน เริ่มต้นเดือนใหม่นี้นะครับวันที่สี่ เมษายนสำหรับในสามตัว ก็จบไปเนาะสำหรับนะครับในสองตัวแล้วก็สามตัวต่อไปก็จะเป็นในเน้นๆในหกคู่นะครับสำหรับท่านไหนนะครับงบน้อยเนาะเผื่อจะนะครับมันจะเข้าในชุดนี้เนาะนะครับบางทีมันอาจจะไม่มีในชุดนี้ก็ได้เนาะแต่เอาที่ผมชอบในหกคู่นี้ นะครับ ก็จะมีในที่ในสามแปด สามหก สามศูนย์ สี่หก เก้าสาม แล้วก็เก้าสี่นะครับ นี่แหละนะครับเนาะสำหรับในแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะของงวดวันนี้วันที่สี่ก็เน้นๆในหกคู่ ชอบก็นำไปจับกันเด้อนะครับ ก็อ่ะนะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับของงวดของวันนี้นะครับก็หวังว่าสูตรนะครับจะกลับเข้ามาเหมือนเดิมเนาะนะครับเนาะเออนะครับพอจะหลุดนี่ก็หลุดยาวนะครับพอเข้านี่ก็เข้าติดต่อเข้ากันเข้าแบบน่าใจหายนะครับอ่ะนะครับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ล่วงหน้านะครับว่ามันจะออกตัวไหนก็ลองเอาไปดูเป็นแนวทางนะครับช่วงนี้นะครับเนาะครับไม่รู้ว่าที่ไหนหนาวเท่าไหร่นะครับเนาะที่นี่ก็หนาวประมาณสิบเก้านะครับยี่สิบเนาะชลบุรีนะครับช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวเต็มตัวแล้วมั้ง <laughs> เนาะหน้าหนาวเดือนเมษานะครับเนาะก็นี่แหละครับเนาะยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวจะไม่สบายนะครับไม่สบายแล้วเดี๋ยวจะระแวงว่าเป็นโควิดหรือเปล่านะครับเนาะช่วงนี้ก็ยังไงนะครับใครออกไปไหนมาไหนนี่ก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับยังไงก็ขอให้นะครับทุกทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะครับก็ขอให้มีแต่คำว่าโชคดีเนี่ยครับมีแต่คำว่าเฮงนะครับก็ซื้อตัวไหนนะครับก็ขอให้ซื้อตัวที่มันจะออกนะครับเนาะคนจะถูกนะครับซื้อตัวไหนก็ถูกไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะครับจับไปหลายตัวนะครับไม่ดีหรอกนะครับเนาะซื้อเอาแค่นะครับพอประมาณนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับใครอยากได้นะครับในสูตรหวยลาวก็ลองลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับถ้าอยากได้เดี๋ยวผมไป คำนวณมานะครับเผื่อมันจะโชคดีเนาะนะครับเผื่อมันจะนะครับมันจะได้เลขเป็นเลขเด็ดเนาะนะครับเผื่อมันจะมาชนกันกับในนะครับในชุดโค้งสุดท้ายนะครับแล้วก็จะเป็นใน ชุดนะครับถ้าใครอยากได้ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับสำหรับฮานอยเนี่ยใครอยากติดตามก็ช่องอยากถูกหวยนะครับลงที่นั่นไปก่อนเนาะสำหรับในช่วงนี้นะครับช่องคนดวงเฮงช่องคนดวงเฮงนะครับหายแล้วนะครับเนาะหลังจากที่เปิดมาเป็นปีเกือบสองปีแล้วนะครับเนาะอยู่ดีๆนะครับก็หายไปเฉยเลยนะครับจากใน YouTube นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับน่าจะนะครับต้องต้องต้องให้มันกลับมาให้ได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องคนดวงเฮงนะครับหาไม่เจอเลยช่องนี้นะครับเนาะอ่ะยังไงก็ฮานอยติดตามในที่นั่นนะครับแล้วก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆปังๆกันนะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนาของวันที่สี่เมษายนนี้เริ่มต้นเดือนใหม่เดือนเมษาหวังว่านะครับจะเฮงจะปังกันกว่าเดือนมีนานะครับเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ